วันนี้เรามาทำเมนูกันง่ายๆนะครับ เมนูง่ายๆนิดเดียว สาคูครับ มะพร้าวอ่อน ตอนนี้กำลังกวนอยู่ครับ มีเวลาว่างก็นั่งทำชิวๆไปเรื่อยครับ ตอนนี้สาคูเริ่มออกเป็นสีใสๆแล้วนะครับ ก็เริ่มจะใช้ได้แล้ว เหลืออีกนิดนึง ให้ใสกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ มันยังมีสีขาวอยู่ เดี๋ยว ใสกว่านี้ปุ๊บ จะอร่อยทันทีครับ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลครับ น้ำตาลนี้มีทั้งน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายหมด ใส่น้ำตาลต่อ เป็นยังไงแล้วนะก็มึก และนี่สาคูที่เราต้มแล้วนะครับ ก็จะมีเม็ดใสๆแบบนี้นะครับ น่ากินน่ากินแบบนี้แบบนี้ นะครับ เอาไว้เซอร์ไพรส์สาวๆเวลาที่ เขาแอบรักเราหรือเราแอบรักเขานะครับ เดี๋ยวมันยังไม่เสร็จครับ ยังเหลือคั้นกะทิอีกครับ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยเจอกันตอนเสร็จแล้วนะครับ เหลือคั้นกะทิอีกนิดนึงนะจ๊ะ